โทนสีผม
กระดุมหลุดค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ไหน
มิวส์ มิวส์ลูสออกมาแล้วก็อันนี้คือหมายถึงว่าเปลี่ยนสีเลยเหรอคะทั้งหมด
ใช่ค่ะเป็นแชมพูปิดผมขาวที่มีสีให้เลือกสี่สีเลยค่ะ
อ
อืมืมีสีอะไรบ้างคะ
ม
ดำน้ำตาลเข้มกาแฟแล้วก็เกาลัดค่ะคือปิดหงอกได้ตั้งแต่ครั้งแรก
เกาลัด
เกาลัด
เลย
เกาลัดคืออะไรน้ำตา
เกาลัดคือสีหนูที่หนูใช้อยู่ใช่ค่ะ
อย่างนี้อ๋อ
อ่า
เป็นออกน้ำตาลแดงๆ
ใช่ใช่
อื
ก็คือเป็นสีนี้คือเป็นสีเกาลัดแล้วก็ถ้าเป็นสีกาแฟก็จะเป็นสีน้ำตาลประกายแดงอารมณ์แดงเบอร์กันดีอะค่ะ
ม ค่ะ
อุ้ยทำไมคล่องอะไรแกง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 แบกได้เบิกกันดีอะไรนะอีกทีสิอยากพูดตามอ่ะ
อืม หนูพูดเร็วเกินไปใช่ไหมคะ
โอ้ยขออีกทีได้ไหม สีอะไรบ้างนะจ๊ะ
ดำน้ำตาลเข้มกาแฟเกาลัดค่ะทุกสีปิดหงอกได้หมดเลยค่ะ
โอเค ปิดหงอกได้หมด
ใช่ค่ะสูตรนี้เป็นสูตรออร์แกนิกใครที่เคยย้อมหงอกแล้วแสบหนังศีรษะกลิ่นฉุนอยากให้ลองเปิดใจใช้ตัวนี้นะ
อืม เปิดใจนะ
ค่ะราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ หนึ่งขวด สี่ร้อยมิลลิลิตร ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท
สี่ร้อยเก้าสิบบาทเออ
แต่วันนี้มาที่นี่
เยอะด้วยนะ
เดี๋ยวเอาบะหมี่เอามา
จัดโปรให้กับแฟนคลับนะคะแฟนคลับของบ้านคุณเป๊กคุณธัญญาเนาะแล้ว
ปิดทักสองร้อยสองล้าน
จ้า
ก็คุณอ้นเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอาไปนะคะหนึ่งขวด
ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ สองร้อยห้าสิบเก้า
ให้มันรู้ไปเลยราคานี้ เราเยอะมาก
และนี่ค่ะ และนี่ค่ะแถมครีมนวด
นุ้ย
สามร้อยมิลลิลิตร นี่ขาย สามร้อยห้าสิบ วันนี้แถมฟรีให้ค่ะ
อ่าเอาไปเลยเพราะ
โอ้โหเลิศ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่รู้เปล่าว่าจะไปฉีดอะไร
เอาได้ไปไป
ผมขาวไง
อ่ะอันนี้
แล้วพี่จะฉีดแล้วเหรอ
อืม
อ่ะได้อ่ะหนูเปิดโปรนี้แล้วเดี๋ยวหนู
อ่ะฉีดดิมานี่
อ่ะ
จัดอนุให้ต่อได้เลยค่ะ
อันนี้คือแชมพูแถม conditioner แถมครีม
ใช่
ก็ถามว่าใช้ยังไงอัน
นวด อืม
อ่าได้ค่ะแชมพูตัวนี้นะผมแห้งอยู่ค่ะชโลมแชมพูให้ทั่วชโลมให้
นี้
สีสี
ชุ่มนะคะแล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีขึ้นไประหว่างหมักทิ้งไว้ไม่แสบหนังศีรษะแล้วก็
ไม่แสบ
ไม่ติดผิวหนังด้วย
ไม่เหม็นแหลม
ไม่เหม็นแหลมจ้ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเลอะหน้าผากนะคะเช็ดออกได้เลยค่ะ
อ่า เช็ดออก
อืม
หมักทิ้งไว้แล้ว
พอ
นี่นี่นี่คือขวดใหญ่มากเลยนะ
ก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่า ใช่ค่ะหนึ่งขวดนี้ใช้ได้สิบครั้งเลยนะคะ
มันจะไม่เป็นสีติดตามทาง
ใครจะใช้สิบครั้งหมดวะน้อง
ฮะ
พี่ว่าพี่ว่ามันน่าจะ
ไม่หมดจ้ะ
เกินนี่เกิน
มากกว่านะ
เนี่ยหนูผมหนาไงคะ
มากกว่าป่ะ
อ๋อผมยาวไงแต่ว่า
อ่ะหนูใช้ได้ประมาณสิบครั้งหนูผมยาว
คนส่วนใหญ่อะผมไม่ได้ยาวมากไงอย่างเงี้ยพี่ใช้ได้แบบโอ้โหน่าจะสามสิบไหม
ค่ะ เกินใช่ค่ะใช้เพราะขวดใหญ่มากค่ะ
อย่างเงี้ย ใหญ่จริงๆค่ะ
แล้วก็เนี่ยครีมนวดก็คือล้างแชมพูออกด้วยน้ำเปล่าไม่ต้องใช้แชมพูอย่างอื่นมาสระเลยนะคะตัวนี้
น้ำปลาเลยเหรอ
น้ำเปล่าพ่อไม่ได้ล้างด้วยน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
มันจะอร่อยนะคะ
งงเนี่ยกู
หนูพูดเร็วใช่ไหม
เหม็นคาวโอ้น้ำเปล่า
ล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะอ่าแล้วก็นวดด้วยครีมนวดอีกประมาณ สามถึงห้า นาทีเพื่อล็อกสีผม
ล็อกไว้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ผมนิ่มผมหอมด้วยตัวนี้นะคะล้างออกด้วยน้ำเปล่าจบ
เออ
น้ำเปล่า
ขั้นตอนเลยค่ะ
อ๋อแล้วมันจะเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนอ่ะครั้งแรก
จะไม่เป็นแบบไม่กระดำกระด่าง
ครั้งแรกปิดหงอกได้เลยแต่ใช้ สองสาม
โอ้
ครั้งขึ้นไปสีผมถึงจะสว่างขึ้นนะคะด้วยตัวนี้เขาเป็นสูตรออร์แกนิกเนาะ
อ๋อ
อ่ามันจะไม่เหมือนเราทำสีผมที่ร้านนะคะ สองสาม
ค่ะ
ชั่วโมงใช้ อะไรใดๆมากับเส้นผมเรากลิ่นฉุนอย่างเงี้ยแล้วก็จ่ายตังค์สองสามพันก็คือทำลายเส้นผมแต่ตัวนี้เป็นออร์แกนิกไม่ทำลายเส้นผมเลย
ค่ะ
คือระหว่างที่สระอะค่ะถ้าไหลลงอะไรตรงไหนสีมันไม่มาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เช็ดได้เลยไม่ไหลค่ะไม่เยิ้มเราไม่
มันไม่เป็นสีผ้าตามผิวหนังเราใช่ไหมอ๋อโอเค
ไม่ค่ะไม่ไม่ตัวนี้จะไม่ไม่ไม่กัดผิวเลยค่ะแล้วก็ไม่ทำลายเส้นผมด้วยค่ะ
อืม
อืมเออ
ใช่
ขวดใหญ่มากอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบ
มันเลิศตรงนี้แหละ และไซส์ใหญ่ด้วย
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะเหลือสองร้อยห้าสิบเก้า
อันนี้ อันนี้หน้าใครเนี่ย
เหลือสองร้อยห้าสิบเก้าจ้าทุกคน
หน้ามิวจ้ะ
ไม่ใช่จ้ะ
หน้าใครอ่ะ
นิ้วอ่ะ
ไม่ใช่จ้ะ
มันน่ากลัวไปนิดนึง
เอ ไอ ค่ะพ่อ
เอ ไอ ค่ะ
คุณมิว
หรือหรือมิวต้องไปอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
แล้วจับก็เซ็นสัญญาป่ะเนี่ยมวย
ต้องไปเปลี่ยนสีตาหน่อยนะ
ก็ตาสีฟ้าฝรั่งไง
คล้ายๆนิโคเนี่ย
เดี๋ยวบอกดรมีนบอกดรมีนว่าให้ลอง
เออเราต้องมีหน่อย
เอ่อพิจารณา
แล้ววันนี้เราต้องมีไม่มาเหรอจ๊ะ
ไม่มาค่ะ ส่งตัวแทนมาแทนค่ะ
อ่าโอเค
ใช่
อืม
ค่ะ มียาสระผมแล้วตัวนี้ล่ะคะ
เป็นสเปรย์ปิดผมขาวแล้วก็เพิ่ม volume ให้ผมหนาคนที่ผมร่วง อ่าหัวกำลังจะล้านแล้วอย่างนี้ค่ะฉีดลงไปได้เลย
ไอ้เหี้ย มาลองดิมัน
อ่าพี่มานมาค่ะ
มา
ไอ้มันธัญญาลองดิ
พี่มานมา เอาพี่มานมา
พี่มานเชิญค่ะ
มิวลอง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 ให้หน่อยดิ
พี่มานเร็ว
เออ
อ่าเดี๋ยว
ไปข้าง
เนี่ย
เดี๋ยวให้
หน้า
ขาวอยู่นะให้มันดำดิ
ให้คุณมิ้วลองหน่อย พี่มานก็คือว่าน่ารักตามสไตล์
ไอ้เหี้ยนี่มันโปกกับน้ำตาลมันแล้วนะเนี่ย
พี่มานเอาเอาเอาเถิบเข้ามาเยอะๆ
พี่มานเข้ากล้องอีกค่ะเข้ากล้องอีก
ดำขึ้นทันตาเลย
ยังไม่ได้ฉีดสักนิด
ยัง
พี่มานเชิญเข้ากล้องเลยก็คือจะเป็น test ที่แบบ test จะเป็น test ที่แบบ test จะเป็น test ที่แบบ test